เสร็จแล้วพรุ่งนี้พี่โอก็ไม่กินตอ,อ,อนไม่คืนนเลย <c oughs> สวัสดีครับสวัสดีเ <c oughs> พื่อชายทุกคนครับเ <c oughs> รอแส,สดงสดครับโดยต่อแ้มน้ำซิงครับผมนะครับ <c oughs> <c oughs> อะไรอะไรเขาอะไรติดคออะไรติดคอเฮ้ยอย่าเป็นคาจว่านักร้องเยอะอ่ะเต็มขอเพลงขนาดหน่อยสักหนึ่งเพลงเออเพลงนี้มมนชอบตั้งแต่ตั้งแต่อยู่ดุวยแล้วเนี่ยแกงนี้อร่อยมาก แกงอะไรแกงแกะหมูตเตยใช่นี่ครับกับข้าวแล้วครับอันนี้กับข้าวกับข้าวครับแกงแกะคือเกล้านะพี่น้องเอ <laughs> ด้วกินข้าวก่อน,พนอเพราะวกินเนี่ครับโอ้กินข้าวมีเอ้ยกินเลยเรานี่กินให้ฟังนี่บรรยากาศเล่าเหมือนนั่งไงนะ นั่งโรงแรมใช่โรงแรมรีสอร์ทแบบมีนักกีตมามาดีดให้ฟังโอ้มาลีฮะเล่นเป็นอะไรอ่พี่เลงอะไรอะอืมอืมแล้บัคขจาว่าคืออะไรเมื่อกี้ก็งงมดแล้วอ่ะแต้มขอเพลงนี้แต้มร้องเพราะมากสุดเพลงไหนแก่ซมมันนี่แก่รมเดียว่าตัวนี้ไหมอ่ะคนพิรา ้ายอะไรอ่ะขอเพลงนึงเต้ยที่เต้มที่เต้มถนัดร้องอ่ะขอเพลงนึงเพลงเพลงท้ายเออที่น้องที่เต้มชอบอ่ะเพลงเดียวไม่รู้ไม่ไรเนาะเอาที่เองชอบนะที่เต้มชอบร้องเลี้ยงตั้งแต่ตอนไอโบเราไปมาแล้วเนาะก็เพลงไม่กินเลงนี่เออมาด้วยขวดโมบายระบาด เอาโอเคครับบ๊ายบายคลิปนี้ครับจบแค่นี้ครับบ๊ายบายทุกท่านครับอ่าต่อต่อเอาอ๋อแผ่นดินไหวในใจเออเราลุยอ่ะอาจจะไม่ดูชัดนะครับผมว่าโทรศัพท์ไม่ค่อยดีพี่บอยอย่าร้อง ให้เขมรมาเล่เพลงเราคันแขีวชิมายะครับโอ้วันนี้กินข้าวมีความสุขมากครับมีและคนตีกีต้ามาลองเพลงฟังด้วยอ อาจจะไม่ชัดนะครับผมเนี่ยเพราะว่ามันมืดมืดเลจดจานมดหม้อแบมีข้าวอ่ะโอเคครับไปขอตัวครับกินข้าวนะครับผมดูการเนี่ยผมนะครับก็คลิปนี้ขอรับทายข้าวก่อนนะมาเด้อกินข้าวด้วยกันครับไปไปทุกท่านครับผมนะครับเจอกันคลิปหน้าต่อไปสวัสดีครับอ๋อผมกิน